เจ้าตัวใหม่ที่ติดจักรยานก็มาตั้งใหม่กันด้วยนะครับ นี่นะฮะ ODO ระยะทางรวม ตอนนี้ผมปั่นมาได้ 307 กิโลแล้วนะครับ หลายวันมาละ ตอนนี้กดค้างไว้เพื่อตั้งใหม่ครับ นี่นะฮะทุกอย่างเป็นศูนย์ศูนย์หมดเลยนะครับ เริ่มต้นใหม่ ยกเว้นเจ้าระยะทางรวมนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นกันเลยครับ เดี๋ยวไปเที่ยวโป่งน้ำร้อนกันครับ ถึงแล้วนะครับ อยู่ตรงโค้งตรงนั้น19 โล 500 เมตร ถึงไง 20 โลพอดีนะครับ GPS แม่นยำเหลือเกิน ผู้ร้อนอยู่ด้านโน้นนะครับ โอ้คุณสาถึงก่อนเรา
9 กิโลเหรอ
19 โล 660 เมตร เป็นไงครับ
ชิวๆ
<laughs> คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกัน เข้าไปดูด้านในกัน ไปกินไข่ต้มกันนะ ทางหินเราก็ไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเราคือ เสือภูเขา จอดรถเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปซื้อไข่นะครับ ให้คุณสาเฝ้ารถคนหนึ่ง ลุยครับ ไข่อยู่ทางด้านโน้นนะครับ ผมก็มาที่นี่ หลายครั้งแล้วนะครับแต่นี่เป็นครั้งแรกที่มาด้วย แรงขาของตัวเองนะครับ 3 อัน 50อ่ะ
ครับ
เอา ไข่นกอีกอันแล้วกัน
เจ้าไข่นกนะ
ครับ 3 อัน 50เนาะ
เจ้า 60
ไข่ไก่ก็เหมือนกันเหรอ
ไข่ไก่นี่เปงเอาอันเดียวนี่ได้อยู่ <laughs> ไข่ไก่นี่มัน
อ๋อ
มีวันนี้ ข้าวหุงมีอยู่
ผมยืมถ่าย
เออ
ได้มาแล้วนะครับ 3 อัน 50 บาทนะครับ เดี๋ยวไปต้มกันครับ โอ้ปลาเต็มเลยฮะ ปลาใน
โอ้เนี่ยนะหัวมันเลย มดเอาถุง
ปลาอะไรขาวๆ ให้อาหารปลาครับ เดี๋ยวตามคุณสาไปต้มไข่กันครับ นี่นะครับบ่อต้มไข่ฮะ นี่พี่เขาเอาหน่อใส่กระสอบมาต้มด้วย ไข่ไก่5 นาทีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ไข่นกกระทา5 นาที ไข่ไก่ยางมะตูม6 นาทีถึง7 นาที ถ้าเอาสุก10 นาทีครับ ไปดูไข่นกกันครับไอ้คุณสาวขึ้นมาให้ดูครับ ไข่นกกระทาได้แล้ว5 นาที นี่ผมเอามาแค่อันเดียวนะครับไข่นกกระทา ลองปอกดูนะครับ สุกได้ที่ยัง ทดสอบดูลูกหนึ่ง
โอ้ยฮ้อนอ่ะ
test ครับ โอ้โหร้อนจริงๆด้วยครับ พอดีเลยไหม
อืม
แกะดิ
เดี๋ยวดิ
พอดีเลยเนี่ย มาดูไข่ของเราครับ แรกๆไข่นกกระทานะครับ พอดีเลยนะฮะ ถ้ากินก็เทน้ำปลาใส่ลงไปนิดนึงก็บีบใส่ปากเลย ทีนี้ดูไข่ไก่บ้างครับ ว่าจะเป็นยางมะตูมหรือเปล่า โอ้โห พอดีเลยครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ7 นาทีนะครับ7 นาทีรอให้มันเย็นหน่อยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ร้อนเหลือเกินนะครับ หยอดน้ำปลาลงไปนิดนึงครับ เยอะเดี๋ยวความดันขึ้นครับแค่นี้พอ ชิมครับ มาลองไข่นะครับ ไข่ไก่ยางมะตูมฝั่งนี้มีไข่แดงด้วยนะครับ
ว่ามีกี่ตัวกันแน่
อร่อยครับ ไข่ต้มสดๆผมติดใจเจ้านี่นะครับ ไข่นกกระทา ถึงกระบีบใส่ปากเลย อร่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับ ปั่นไปอีก 20 กิโลนะครับ ครับกลับบ้านครับทีนี้ ไป